น้ำลง
อ๋อไดโนเสาร์มันว่ายน้ำลงเหรอ แล้วยังไงต่อ
นี่เนี่ยดูเสาน้ำดูเสาน้ำลง
อ๋อ แล้ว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 มันจมน้ำตายสิอย่างนั้นน่ะ
จมน้ำตายเลย
เออ ลงเล่นน้ำได้เหรอ
น้ำได้
อื
น้ำตก
ม
มา เขา
อืมแรปเตอร์แรปเตอร์มันลงน้ำได้ไหม
ไม่เอา
อ๋อทำไมอ่ะ
ไป ไป
แรปเตอร์มัน
โตมา
กินเนื้อหรือว่ากินพืช ฮะ
เบ็ดโตมาช่วย อันนี้อยู่เขากด
เหรอแล้วมันไม่กัดเหรอแรปเตอร์อ่ะ
ตาลามงู ตาลามมา ตาลามตาลามมันกัด
อืม เหรอ
มันกัดทิ้ง
จริงเหรอ
มันกัด ไอ้
เหรอ
ไก่งูงูเบคโค
เอ้า มีแมคโครด้วยเหรอ
มันมีเบคโคตักอะ
อื
ตักใช่
ม เอาไว้ตักทรายเหรอลูก
เอาไว้ตักแพะ
เอาไว้ตักเท แล้วเอาไว้ทำอะไรอีกครับ
เอาไว้โตช่าง
อ๋อจริงเหรอ
เอาไว้โตช่าง
โอ
นั่น้รถยก
โอ้ยยอมีรถยกด้วย
นั่น
เหรอ
ว้าวเนี่ยเนี่ย ลูกเดินพาไปดู
อ๋อ
พาไปดู อันนี้ที่รถเลย
เหรอ
เหมือนที่รถป้าป้าขี่เบา
อ๋อ
จินกี่เป่า
เนี่ย มันมันเก็บเนี่ย
อืม
หาเก็บนี่คน เก็บ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหม
มีพนักงานด้วย
มันเห็นไหม
เห็น
ใครลูก
เห็นไหม
ใคร
เห็น
เห็นไหม
เห็นนี่
เห็นไหม
เขากำลังทำอะไรอยู่ลูก
เห็นไหม เขาตัวชา
กำลัง โอ้กำลังทำก่อสร้างอยู่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
โอ
สัก้ ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยรถบรรทุก
โอ้
ใส่นี่
รถบรรทุกอ๋อ
นั่นน่ะนั่น
อันนี้อู่ซ่อมรถลูก
โอ้ชมรถ
ครับ
นั่นแมคโคร
อ๋อมีแมคโครด้วย โอ้ ยกของหนักได้เหรอลูก
ก็ตัง หนัก
อืมแล้วแล้วยกแรปเตอร์ได้ไหม
ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
เถิด
แรปเตอร์มันดุร้ายเหรอลูก
ว่า ไหม มันนึกออกเลยสงสาร
อ๋อ อะไรมันเลือดออกอ่ะลูก
สงสารเลย
สงสารอะไรอ่ะ
สงสาร
สงสารอะไรอ่ะ
แมคโคร ป๊าป๊าขึ้นไป ป๊าป๊าปลดประตูกด มันค่อยค่อยรถขี่ ซื้อไปครบหมด
อืมนั่นนั่นนั่นเด็กอยู่แมคโครน่ะ ตินขึ้นเปล่า
ไม่เอา
คนแก่เห็นเป็นเด็ก
กลัว
หืม
เสียงดังรถ
ไม่เอา
อ๋อแมคโครมันเสียงดังเหรอ
ไม่เอาเสียงดังกลัว
แม่เนี่ยเนี่ย
โอ้รถดำ
เนี่ยเนี่ยมันมันเสียงดังนั่น นั่นคนรถ
อืม
คนรถพัง
อืม
มันพังแล้ว
เหรอ ต้องเติมน้ำมันหรือเปล่า
ไม่เอา
รถอะไรเนี่ยเขาเรียก
อันนี้อันนี้รถไถ
อ๋อรถไถ
ไถ
อืมแล้วนี่รถอะไร
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
รถอะไร
อันนี้
รถบดลูก
อันนี้รถไถ
รถบด
อ๋อคันนี้รถไถถูกต้องลูก
อันนี้รถไถ
ครับ หมดแล้วไหม หมดยัง
หมด
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
นั่นน่ะ
อื
นั่นน่ะ
ม
อืม ไหน นี่ไงเนี่ย
พูดมากจัง
นี่ไงนั่น นั่นยิง
อืม
โอ้โห
นั่นยิง
ลิงไหนอะ
ยิงนั่นน่ะ
โอ้ไหนอะตัวมีลิงเหรอ
อืมบนรถมะพร้าวนะ
โอ้ โอ้โห ดูสายตามันตา ดูสายตามันดิ
อืม มันมีงูที่เท้า
อะ
งูที่เท้าโดนโดนมา
อ๋อ ลิงเอาไว้ทำอะไรอะ
เอาลิงลิงกินมะม่วง
ลิงกินมะม่วง
กินมะม่วงกิน อุ้ยกิน
โอ้
เฮ้ยจริงด้วย
ลิงร้องไง
มันมีจริงด้วยลูก
ร้องไงร้องไง ลิงร้องไง
เนี่ย
หืม
นั่นน่ะมีสองตัวเลยติ
เจี๊ยกเจี๊ยกเปล่า เจี๊ยกเจี๊ยกเปล่า
มันมีมันมีสองตัว
อืมลิงสองตัวเลยเหรอ
เก็บเก็บ เก็บ
อืม
ลิงกินมะม่วง
ลิงกินมะม่วง
กินมะม่วงเลย
แล้วกินอะไรอีก
ป๊าป๊ากินบ้าง
กิน
อืม
เนี่ยเอาไว้ตัวชอบคน
อ๋ออุปกรณ์ก่อสร้างเหรอ เป็นร้านอะไรลูก
เนี่ยเนี่ยเออต้องชมรถก่อน
เหรอต้องซ่อมรถด้วยเหรอ
เอาแมว
แล้วน้องตินต้องซ่อมไหม
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา หืม
ชนแล้วลงแล้วชน ชนแล้ว เอาวะ
ครับ
ชนแล้ว เอาวะ
ครับ
ชนรถไฟอ่ะ
ต้องขับดี
ป๊าป๊าใส่ลูกมา
อืม
ๆป๊าป๊าใช้รูป เนี่ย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  ป๊าป๊าถ่ายรูป มันรู้มากจริงอะ
เยอะเลย
เออ เออ นี่นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้